Janus Draik เป็น Rogue Trader นักการทูต นักท้าดวล และกัปตันของยาน Drake Star นอกจากนั้นเขายังเป็นนักไซนอสวิทยาที่ทำการศึกษาและรอบรู้เรื่องของไซนอสอีกด้วย Janus Draik เกิดมาในตระกูลอันสูงศักดิ์ของ Imperium of Man ที่มีชื่อว่า Drake บนเทอร่า เขาเติบโตขึ้นมาโดยอาศัยอยู่ในแถบพระราชวังหลวง เขาเป็นลูกชายของโคโรนิสเดรก ในสมัยหนุ่มเขาถูกใส่ความว่าเขาแอบรักน้องสาวในตระกูลของเขาเองที่มีชื่อว่าทาเรียเดรก ดังนั้นเขาจึงจัดการต้นเหตุของการใส่ความ นั่นคือนูมาผู้เป็น navigator ในตระกูลเดรก โดยเจนัสเดรกได้เข้าไปลอบสังหารนูมา นั่นจึงเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาถูกเนรเทศออกไปจากตระกูล และเนรเทศออกไปจากเทอร่า ดังนั้นเจนัสเดรกจึงตัดสินใจที่จะดำรงชีวิตในจักรวาลในฐานะ Rogue Trader หลังเหตุการณ์ The Great Rift วันหนึ่งเจนัสเดรกได้ยินข่าวลือของ Blackstone Fortress แห่งใหม่ที่เพิ่งถูกค้นพบ ดังนั้นเขาจึงนำสำเนาของ Liber Monumenta และบทความเรื่องสงคราม Gothic War ของ Lord Admiral Cornelius von Ravensburg และผลงานอื่นๆที่กล่าวถึง Blackstone Fortress ซึ่งนั่นก็ทำให้ Rogue Trader อย่างเจนัสเดรกให้ความสนใจกับป้อมปราการนี้เป็นอย่างมาก เขาจึงกำหนดเส้นทางของยานให้มุ่งหน้าไปที่ Segmentum Beneficus อันตั้งอยู่ทางตะวันตกของจักรวาล และที่นั่นก็ได้ทำให้เจนัสเดรกได้ค้นพบกับ Blackstone Fortress จริงๆ โดยอาศัยทักษะทางการทูตของเขาถามเส้นทางและตำแหน่งที่ตั้งต่างๆ มาจากคนเก็บขยะอวกาศที่ตั้งอยู่ในเนบิวลาอันรกร้าง ซึ่งเต็มไปด้วยซากยานรบโบราณมากมายลอยเต็มไปหมด แต่เนื่องจากกลัวว่ายาน Drake Star จะไม่คล่องตัวในการข้ามวงแหวนของซากยานรบ เขาจึงใช้ยานแวนการ์ดในการเดินทาง โดยเขาและทีมสำรวจได้มุ่งหน้าไปยังสถานีอวกาศขนาดเล็กใกล้ Blackstone Fortress ที่มีชื่อว่า Precipice และเนื่องจากเดรกทิ้งผู้ติดตามส่วนใหญ่เอาไว้บน Drake Star ทำให้ทีมสำรวจเข้า Blackstone Fortress ประกอบไปด้วย ไอโซราอัครทูตหญิงที่ติดตามเขาออกมาจากตระกูลเดรก เฮลฟ์เมาส์คอร์วอล navigator ของยาน ดาเชียเกรก ทหารรับจ้างครูที่เจนัสเดรกจ้างมา แทเดรียสเดอะเพริฟายเออร์ นักบวชของศาสนาจักรผู้บ้าคลั่ง ผู้อ้างว่าติดตามนิมิตแห่งองค์จักรพรรดิ วีออน มิชชันนารีคนติดตามของแทเดรียส บราคัส แอนราดัส Imperial Guard ยศจ่าคนหนึ่ง เอ็กเซเชียส เซตา 94 ผู้เป็น Secretary Alpha และดานิรา แม่ค้าอาวุธเถื่อน เป็นทีมสำรวจ Blackstone Fortress อันเกิดจากการรวบรวมทีมเฉพาะกิจด้วยการว่าจ้างและผลประโยชน์ร่วมกัน โดยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มทหารรับจ้างที่อยู่ในสถานีอวกาศเล็กๆ โดยเจนัสหวังว่าการสำรวจ Blackstone Fortress ในครั้งนี้จะทำให้มนุษยชาติรุ่งเรืองอีกครั้ง ในขณะเดียวกันเขาเองก็หวังจะเอาเจ้า Blackstone ไปขายและนำเงินที่ได้มานำไปต่อยอดในอนาคตของเขา หลังจากเข้าไปภายใน Blackstone Fortress พวกเขาก็ได้พบกับกลุ่มเอลดา ดาร์กเอลดา และอุงกูในระหว่างทาง จากนั้นพวกเขาก็ได้ออกสำรวจไปเรื่อยๆ แต่ในตอนนั้นพวกเขาก็ต้องเข้าปะทะกับ Chaos Cultist ที่เรียกตัวเองว่า Servant of the Abyss นำโดย Rogue Psyker Grutt ทำให้ทีมของเจนัสต้องร่วมมือกับกลุ่มเอลดาต่อสู้กับ Cultist แต่ในระหว่างการต่อสู้ Rogue Psyker Grutt ก็ถูก demon ที่มีชื่อว่าฟูเซียสเข้าสิง และนั่นทำให้ทีมของเจนัสพ่ายแพ้ แต่ในตอนนั้นจักรกลปริศนาภายใน Blackstone Fortress ก็ได้เกิดทำงานขึ้นมา และมันก็ได้เข้าทำลายพวก Servant of the Abyss ส่วนเจ้า demon ก็ถูก Navigator Hellmouth Corval จัดการ ซึ่งจากการต่อสู้ในครั้งนั้นก็ได้ทำให้ความจริงถูกเปิดเผยว่าแท้จริง Navigator คนนี้ก็คือนูมาศัตรูเก่าของเจนัสที่ปลอมตัวมา แต่ในตอนนี้เจนัสโยนความหลังทิ้งไปแล้ว แม้ว่าจะมีปากเสียงกันเล็กน้อย แต่ทั้งสองก็ร่วมมือกันสำรวจ Blackstone Fortress ต่อไป เมื่อการสำรวจ Blackstone Fortress ครั้งแรกผ่านพ้นไป และทีมสำรวจชุดแรกได้ออกมาจาก Blackstone Fortress อยู่ๆ ก็มีคำสั่งจากตระกูลเดรกบ้านเกิดของเขาเรียกให้กลับไปที่ Curensis Cluster แต่เจนัสเดรกตอบปฏิเสธ และเลือกที่จะอยู่ที่ Precipice เพื่อจับตาดูและสำรวจ Blackstone Fortress ต่อไป การสำรวจครั้งที่ 2 ของเจนัสกับทีมสำรวจชุดที่ 2 ที่ได้เข้าไปภายใน Blackstone Fortress ในครั้งล่าสุดนี้ อยู่ๆ อาวุธโบราณที่ถูกเรียกว่า Isha's Lament ก็เกิดอาละวาดขึ้นมา เจนัสและทีมสำรวจชุดที่ 2 จึงต้องทำการปิดการทำงานของมันเพื่อป้องกันผลกระทบที่จะตามมา และนี่คือเรื่องราวของเจนัสเดรกทุกท่านคิดเห็นกันอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นของคุณลงในช่องคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ขอบคุณครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดย Legendary Wargame หากท่านอ่าน lore มากไปและอยากลงมา fight ในสนามรบ ขอเชิญที่ Legendary War Games หากคุณกำลังตามหาโมเดลหรือนิยายใน Black Library และ community ดีๆ ของเหล่า player Warhammer ในไทย ขอเชิญที่ร้าน Legendary Wargame